แบจังกึม ได้ค่าแรงวันอาทิตย์ครึ่งวันภูมิใจไหมครับ ไม่รู้เรื่องมากๆ ต้องสัมภาษณ์นี่ นี่ นี่ เอ้ย สัมภาษณ์อยู่
อะไร
โดนเอาโอไปใส่ค่าแรงรายวันภูมิใจไหมครับ สัมภาษณ์หน่อย
ท้อ
ท้อครับ ท้อ ง่ายๆ สั้นๆ นะครับ ท้อ แล้วอยากให้แก้ไขยังไงบ้างอะ อยากให้แก้ไขยังไงบ้าง ผู้ใหญ่มีทางออกยังไงบ้างครับ อยากให้ผู้ใหญ่มีทางออกไหม ไม่มีคำพูด พูดไม่ออก มันจุกอยู่ในอกอะนะ โดนหักตังค์มา 3 เดือนแล้วนะครับ <laughs> เหลือโอชั่วโมงเดียว <laughs> นี่ นี่ ยายนา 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 สัมภาษณ์ยายนา ยายนา ภูมิใจไหมโดนหักโอ
ไอ้บอกว่าไงดีอะ เสียใจอยู่
อยากให้เขาหักอีกไหม
ไม่อะ
หักชั่วโมงโอไปใส่รายวันนี่ มันหักเกินค่าแรงนะครับ อยากให้เขาแก้ไขยังไง
แก้ไขยังไงดีวะยุ้ย แก้ไขไงดีวะยุ้ย
เออ เหลือชั่วโมงเดียวครับ เหลือชั่วโมงเดียว กำแบ หมดตูด เดี๋ยวสัมภาษณ์อาชีพ อาชีพ อาชีพ
บ้านเรา สัมภาษณ์เรา
เอ้า ผู้ใหญ่บ้านโดนหักค่าแรงโอ เหลือชั่วโมงเดียว
เหลือชั่วโมงเดียวอ่ะ อย่า แล้วรับปากว่าจะให้ ปีใหม่ไม่ให้
เออ ต้องทำยังไงครับเนี่ย
โกหกลูกบ้านได้
เออ โกหกลูกบ้านเนี่ย ช่างทำแล้วเนี่ย
ใช่
โอ้ ต้องช่วยกันแก้ไขนะครับ ฝากวอนผู้ใหญ่ช่วยดูด้วยนะ
ทีหลังมันไปประชุมอะไรก็พูดเลยว่า วันสงกรานต์เนี่ยไม่ให้ จะให้ไม่ให้ก็ไม่ต้องส่งให้เลย
โอ้ ขอบคุณครับ